สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เปรมก็พามาเข้าครัวอีกเช่นเคย ที่เห็นอยู่นะคะ เรากำลังเตรียมวัตถุดิบสำหรับเมนูในวันนี้กันค่ะ นั่นก็คือทุเรียนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูของหวานกันค่ะ จะเป็นของหวานอะไรนั้น เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะคะ ขั้นตอนในการเตรียมทุเรียนดิบของเราในวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าการจะเอาเนื้อทุเรียนออกมานะคะ มันก็ต้องผ่านะ แล้วก็ทุเรียนเขาก็มีหนามเยอะค่ะ แล้วก็ต้องระมัดระวังค่ะ เนื้อเขาจะแน่นและก็แข็งมากนะคะ เหมาะสำหรับที่จะมาทำเมนูในวันนี้มากๆค่ะ ได้มาแล้วค่ะ เนื้อทุเรียนของเรา สำหรับวัตถุดิบก็จะมีนะคะ น้ำตาลค่ะ วันนี้จะใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะ แล้วก็ทุเรียนดิบค่ะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ที่เห็นสีแดงๆก็จะเป็นน้ำปูนใสนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามา ชมขั้นตอนในการทำน้ำปูนใสกันก่อนนะคะ เพราะเราจะต้องใช้น้ำปูนใสในการแช่ตัว ทุเรียนของเรานะคะ ค่ะ นี่ก็ มาเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้น้ำที่ใช้นะคะก็จะใช้ประมาณ 250 ค่ะ ส่วนปูนแดงนะคะเราก็จะใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็จะคนให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วก็จะทิ้งไว้สักครู่นะคะ ให้เขาแยกชั้นกัน แล้วเราก็จะนำเอาน้ำส่วนใสๆด้านบนนะคะ มาใช้ค่ะ นี่ก็คนจนละลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ แต่เราก็จะทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ หากใครมีเวลาก็ สามารถ ทิ้งไว้ข้ามคืนก็ได้นะคะ แล้วก็ นำมาทำในอีกวันหนึ่งค่ะ นี่ก็เราทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็จะเห็นได้ว่าเขาแยกชั้นกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตักเอาส่วนที่เป็นน้ำใสๆด้านบนนะคะ นำมาใช้ ตักใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ ก็ ต้องค่อยๆทำนะคะ เพราะว่าหากเดี๋ยวเรา ตักแรงเกินไปนะคะ ก็ทำให้ตะกอนของเขานะคะ กระจายขึ้นมานะคะ แล้วก็จะทำให้มันปนเปื้อนกันค่ะ หากใครมีเทคนิคดีๆในตอนนี้นะคะ ก็สามารถนำมาใช้ได้ค่ะ ค่ะ นี่ก็ได้แล้วนะคะ สำหรับน้ำปูนใสที่เราต้องการในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราก็จะนำ ทุเรียนของเรานะคะ มาแช่ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้หากใครพอมีเวลานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนกันต่อเลยนะคะ ในระหว่างที่ นำทุเรียนลงไปแช่นะคะ เราก็ คอยพลิกกลับด้านนะคะ ให้เขา แช่อยู่ในน้ำที่ทั่วถึงนะคะ แล้วก็ เช็คเวลาดูนะคะ ค่ะ นี่ก็ได้เวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักเอาทุเรียนนะคะ ไป แช่น้ำหรือล้างน้ำนะคะ ในภาชนะที่เราเตรียมไว้ค่ะ ก็อาจจะล้างประมาณสัก1น้ำนะคะ เสร็จแล้วก็ตักพักใส่จานหรือ ตะแกรงนะคะ ให้สะเด็ดน้ำ นิดนึงค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมทำน้ำเชื่อมค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องนี่เลยค่ะ น้ำ ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ ก็กะประมาณพอประมาณเอานะคะ ก็เดี๋ยวตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ความหวานก็ สามารถ ใช้ได้ตามความ ที่เราต้องการเลยนะคะ ชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ คนให้ละลายค่ะ
ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้วัตถุดิบของเราก็ขาดไป1อย่างนะคะ นั่นก็คือเกลือค่ะ หากใครมีก็อย่าลืมเติมเกลือลงไปด้วยนะคะ นิดนึงค่ะ พอน้ำเชื่อมของเราเดือด
เราก็จะนำทุเรียนของเรานะคะ นำลงไปใส่ในน้ำเชื่อมที่กำลังเดือดเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ อาจจะใช้เวลานานนิดนึงในการเชื่อมนะคะ ระหว่างเชื่อมนะคะ เราก็คอยสังเกตดูจากสีของทุเรียนนะคะ เขาก็จะมีสีเข้มขึ้นนะคะ นั่นก็ว่าเขาใกล้สุกแล้วนะคะ เวลาที่ใช้ก็ประมาณสัก1ชั่วโมงนะคะ ถึง2ชั่วโมงค่ะ ในการเชื่อม
ช่วงนี้ก็ต้องขอเช็คบ่อยหน่อยนะคะ เพราะว่าเราก็เพิ่งลองทำเป็นครั้งแรกนะคะ ไม่รู้ว่าออกมาจะเป็นยังไงนะคะ จะทานได้หรือเปล่านะคะ หาก ทำอะไรผิดเทคนิคอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะคะ ว้าว นี่ก็ได้แล้วนะคะ ทุเรียนเชื่อมของเรา สีก็จะประมาณนี้ค่ะ คิดว่าน่าจะสุกแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราลอง ตักมาชิมกันดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง จะอย่างที่เราคิดไว้หรือเปล่านะคะ จะประสบผลสำเร็จไหมในการเชื่อมทุเรียนในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มี ผู้อาสานะคะมาชิมทุเรียนเชื่อมของเรานะคะ นี่ก็ นี่ค่ะให้น้องนะ ปลาทูคนสวยค่ะ ช่วยชิมทุเรียนของเราในวันนี้นะคะ
อะยัง บอสใจเย็นๆนะ ตัดไม่ออกอ่ะ อุ้ยมีความเหนียวมาก กินกล้วยเขา หอม กินทุเรียนกวนมาพูดหรอ ข้าวหมอกับกล้วยผมข้าวหมอกับกล้วย อร่อยเหนียวเหนียว หอมไหม